เดี๋ยวจะดื้อไปหน่อย
ไม่ดื้อค่ะกำลังพอดี ไม่ดื้อค่ะ วันนี้จะขายสวย ตลกวันนี้จะขายสวย ตูดนมเป็นนมตูดเป็นตูด สะโพกเป็นสะโพก ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้เอ่อ ให้ดูอีกนะคะ มีแกงใส่นานะคะ ใส่แล้วก็ ตูดเป็นตูดเลยค่ะ
เอาปากเลยเอาปาก
คือประทาสีแดงนะสาว
เอ่อ ไม่ไม่ไม่ชอบสีแดงเท่าไหร่ค่ะ
แต่ก็เข้ากับชุดไม่แต่ก็เข้ากับชุดอยู่สีปากมา
ค่ะ มันจะเป็นออกสีแบบ สวย ขอตัวไปขี้กัน
โอ้ย ครับ
มาแต่งหน้าให้คุณย่ากัน นะคะ
แม่เอ้ยเด็กหน่อยมาเล่นของเล่น ก่อนสิไปงานเด้จ้า
ไม่ไหวแล้ว วิน วินหัว
เอ้ย หน้าแม่ หน้าแม่ วันนี้ไม่ใส่หางเหรอ
ครับคุณนำชุมชนทุกชุมชนเลยนะครับขอบพระคุณคณะกรรมการการจัดงานบุญบั้งไฟประจำปีของพี่น้องบ้านเบิดนะครับผม
ไหนเพราะว่าเมื่อวานฝนมันกระตกหลังเวทีจืดจืดเลย
สวยมาก
ทำให้ยังอยู่เนาะเอาที่แจกพัดลมและค่ะเอาแบบง่ายๆไม่ต้องเสียค่าไฟได้หรือคุณแม่อยากได้
บอกอาการซิเป็นยังไง
โอ้ยมันง่วงเหรอ ไม่ดื้อค่ะกำลังพอดี ไม่ดื้อค่ะ วันนี้จะขายสวย ตลกวันนี้จะขายสวย ตูดนมเป็นนมตูดเป็นตูด สะโพกเป็นสะโพก ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้เอ่อ มีแกงใส่นานะคะ ตูดเป็นตูดเลยค่ะ